สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนแจกชัวร์ตุลาคมเคาะแล้วสองมาตรการคนละครึ่ง สามพัน บาท บัตรคนจน หนึ่งพันห้าร้อย บาทก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ ก็คือเมื่อวานคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติสองมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจท้ายปีนะครับ ไปรับชมคำแถลงของโฆษกรัฐบาลเกี่ยวกับรายละเอียดทั้งสองมาตรการนี้กันได้เลยนะครับ
คราวนี้มาถึงเรื่องของ โครงการนะครับที่ได้ผ่านคณะรัฐมนตรีในวันนี้ นะครับ เรื่องแรกนะครับขออนุญาตที่จะพูดถึงเรื่องผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการบริโภคภาคครัวเรือนและการลงทุนต่างๆของภาคเอกชน นะครับซึ่งโครงการที่เราได้ยินกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับณวันนี้ก็ได้มีการผ่านคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อย โครงการที่จะใช้ก็จะชื่อว่าโครงการคนละครึ่งนะครับ เป็นในลักษณะของการที่จะร่วมจ่ายที่เราเรียกว่าโคเพระหว่างประชาชนที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็รัฐบาลนะครับโดยจะเป็นการสนับสนุนค่าอาหารค่าเครื่องดื่มแล้วก็สินค้าทั่วไป ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการจะเป็นประชาชนสัญชาติไทยที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปไม่เกิน สิบ ล้านคน ภาครัฐจะสนับสนุน ร่วมจ่ายค่าอาหารเครื่องดื่มและสินค้าทั่วไปไม่รวมสลากกินแบ่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบและการบริการต่างๆนะครับในอัตราร้อยละห้าสิบ ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อคนต่อวัน นะครับหรือไม่เกิน สามพัน บาทต่อคน โดยที่ว่าจะใช้ แอปนะครับแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับประชาชนแล้วก็ใช้แอปถุงเงินสำหรับร้านค้าทั่วไปโดยระยะเวลาจะใช้ทั้งหมดสามเดือนตั้งแต่ตุลาคมไปจนกระทั่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม นะครับโดยมีวงเงินจำนวนทั้งสิ้น สามหมื่น ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนทั้งสิบล้านคนนะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยอย่างน้อย หนึ่งแสน ร้านค้าเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจถึง หกหมื่น ล้านบาทนะครับจะทำให้ จี ดี พี เนี่ยขยายตัวได้ถึงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับเข้าใจว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ประชาชนให้ความสนใจเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของทีมโฆษกแล้วเนี่ยทางทีมโฆษกนะครับได้เชิญในส่วนของกระทรวงการคลังแล้วก็ได้เชิญในส่วนของธนาคารกรุงไทยมาเพื่อที่จะได้ชี้แจงในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นพอจบการ แถลงวันนี้แล้วนะครับขอเรียนเชิญสื่อมวลชนได้อยู่ต่อเพื่อที่จะสอบถามในรายละเอียดในเรื่องของโครงการคนละครึ่งจากทางด้านกระทรวงการคลังแล้วก็ทางด้านธนาคารกรุงไทยเพิ่มเติมด้วยนะครับ อีกโครงการหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ที่ผ่าน นะครับคณะกรรมการแล้วก็ครม.ให้การอนุมัติก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐ เพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าบริโภคอุปโภคที่จำเป็นจากจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น นะครับจำนวนห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสามเดือน นะครับโดยเป็นกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามล้านเก้าแสนกว่าคนนะครับวงเงินประมาณ สองหมื่นเก้าร้อย กว่าล้านบาท รวมระยะเวลาทั้งหมดสามเดือนเช่นเดียวกันนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็เนื่องจากผู้ที่มีบัตรได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยทำให้มีรายได้ลดลงและไม่สามารถหารายได้จากแหล่งอื่นมาได้โครงการนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมดนะครับได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเพิ่มกำลังซื้อแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายการซื้อสินค้าบริโภคที่จำเป็นรวมทั้งก่อให้เกิดการใช้จ่ายในท้องถิ่นผ่านร้านธงฟ้าอีกด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มเงินให้ห้าร้อยบาทในระยะเวลาสามเดือนนะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีซึ่งปกติได้อยู่สามร้อยบาทต่อเดือน ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นแปดร้อยบาทต่อเดือนกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่มีรายได้ระหว่าง สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี ปกติได้อยู่สองร้อยบาทต่อเดือนก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน แต่เงื่อนไขก็คือว่าจะกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับอันนี้คงจะต้องไปใช้จ่ายในร้านสินค้าธงฟ้าแล้วถ้าเกิดใช้ไม่หมดนะครับในแต่ละเดือนสะสมทบเดือนถัดไปก็ไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้ในร้านธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าที่ร่วมโครงการนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะขอเชิญตัวแทนจาก ทางกระทรวงการคลังกับตัวแทนของทางด้านธนาคารกรุงไทยนะครับได้ขึ้นมาเพื่อที่จะพูดถึงเรื่องของโครงการ คนละครึ่งในรายละเอียดเพิ่มเติมเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นเป็นโครงการที่ผ่านคณะรัฐมนตรีแล้วก่อนหน้านี้เราจะเป็นในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับสบสนะครับซึ่งอาจจะยังไม่ชัดเจนแต่วันนี้ก็คือในเรื่องของ มาตรการนี้เนี่ยผ่านคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเป็นเป็น ที่ชัดเจนแล้วว่าจะดำเนินการอย่างไรจะลงทะเบียนกันอย่างไรนะครับผ่านแอปอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวรออีกสักนิดหนึ่งนะครับขอบคุณมากค่ะ
กาญจนาตั้งประกรณ์นะคะผู้อำนวยการสำนักนโยบายภาษีสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังค่ะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเฉลิมครับประดิษฐ์อาชีพตัวแทนของธนาคารกรุงไทย ดูแลสาขาของธนาคารกรุงไทยครับ
ครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับโครงการมีอยู่สองโครงการที่เกี่ยวข้องในวันนี้นะครับกับเงินกู้ก็คือโครงการ คนละครึ่งกับโครงการที่มีการเพิ่มเงินในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในส่วนของการเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคงไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเป็นการเพิ่มวงเงินเท่านั้นเองแต่ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเนี่ยเป็นโครงการใหม่แล้วก็เป็นโครงการที่เราได้ยินมา เรียกว่าสักระยะหนึ่งแล้วหลายอาทิตย์จากการประชุมสบสนะครับแต่วันนี้เป็นเป็นข้อสรุปนะครับที่ได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีนะครับก็เลยอยากให้ทางด้านกระทรวงการคลังได้เพิ่มเติมในรายละเอียดแล้วก็ให้ทางด้านธนาคารกรุงไทยได้พูดถึงในเรื่องของการที่จะ ดำเนินการในเรื่องของแอปอะไรต่างๆด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะหลังจากที่ครม.มีมติเห็นชอบแล้ววันที่หนึ่งตุลาคมจะเป็นวันแรกที่รับสมัครลงทะเบียนร้านค้าผู้ประกอบการที่จะเข้าร่วมโครงการซึ่งจะเป็นผู้ประกอบการบุคคลธรรมดานะคะที่เรารับ เข้าโครงการนี้ ต่อมาสำหรับประชาชนเราจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่สิบหกตุลาคมค่ะโดยเริ่มการเริ่มใช้จ่ายเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะโดยการดำเนินการเนี่ยสิทธิประโยชน์สำหรับประชาชนที่จะได้รับก็คือรัฐบาลสนับสนุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้จ่ายโดยใช้สิทธิ์ได้ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวันหรือสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทตลอดระยะเวลาโครงการค่ะดังที่ท่านโฆษกได้นำเสนอไปแล้วว่าการใช้จ่ายทั้งหมดจะเป็นการดำเนินการใช้จ่ายสำหรับฝั่งประชาชนคือใช้จ่ายผ่านเป๋าตัง คือ G Wallet นะคะกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการสำหรับในส่วนของร้านค้านะคะก็จะใช้จ่ายผ่านถุงเงินที่ร้านค้าได้เข้าร่วมสมัครโครงการกับทางกรุงไทยนะคะซึ่งช่องทางของร้านค้าที่สามารถเข้าร่วมสมัครได้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมก็คือสามารถเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม หรือไปที่สาขาธนาคารกรุงไทยได้สำหรับรายการสาขานี้เดี๋ยวอาจจะให้ทางกรุงไทยเพิ่มเติมนะคะประชาชนก็ตามคุณสมบัติที่ท่านโฆษกได้กล่าวไปแล้วคือต้องมีบัตรประชาชนมีเป็นคนสัญชาติไทยอายุ สิบแปด บริบูรณ์ขึ้นไปตั้งแต่วันที่ลงทะเบียนนะคะและต้องไม่ใช่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวนคนที่เราจำกัดไว้คือตอนณตอนนี้คือ ที่ สิบ ล้านคนค่ะ นี่คือเบื้องต้นของการดำเนินการหน้าเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม จะสามารถเริ่มใช้งานได้ตั้งแต่หนึ่ง ตุลาคมนะคะโดยที่เข้าไปประชาชนจะเริ่มลงทะเบียนได้ สิบหก แต่สามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ก่อนได้ค่ะวันที่หนึ่งก็จะเฉพาะสำหรับร้านค้าเท่านั้นเบื้องต้นก็จะเป็นรายละเอียดดังนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับของผมในฐานะของธนาคารกรุงไทยเป็นธนาคารพาณิชย์ของรัฐนะครับก็จะให้บริการในเรื่องของการเปิดบัญชีนะครับให้กับทางร้านค้านะครับร้านอาหารก็คือร้านค้าถือว่าผู้ประกอบการรายย่อยนะครับถ้ายังไม่มีบัญชีกับธนาคารกรุงไทยก็เราจะมีเจ้าที่นะครับในฝั่งของพนักงานธนาคารกรุงไทยเนี่ยจะออกไปพบท่านเลยครับท่านยังไม่จำเป็นต้องมาที่สาขาเราจะมีเจ้าที่ออกไปพบท่านตามแหล่งชุมชนแหล่งร้านค้านะครับและให้ไปรับในการที่จะให้บริการนะครับในเรื่องของการโหลด ถุงเงินแอปถุงเงินนะครับคือฝั่งผู้ ร้านค้าเนี่ยจะต้องมีแอปถุงเงินนะครับเพื่อเป็นแอปที่รองรับเงินจากผู้ใช้จ่ายเงินคือภาคประชาชนภาคประชาชนเนี่ยก็จะอดโหลดแอปเป๋าตังนะครับก็จะเป็นสองฝั่งฝั่งที่ผู้ใช้ ใช้เงินนะครับก็โหลดแอปเป๋าตังนะครับเราจะมีพนักงานที่คอยให้บริการไป ยังสถานที่ประกอบการแนะนำให้ให้กับร้านค้านะครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่เข้าไปลงทะเบียนนะครับแล้วก็ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งให้รับสิทธิ์ได้แล้วเนี่ยนะครับอนุมัติเรียบร้อยถ้าภายใน สิบสี่ วัน นะครับยังไม่ได้ใช้ นะครับแอปหรือว่ายังไม่ได้มีการ ทำอะไรเกี่ยวกับการที่จะไปใช้จ่ายนะครับก็จะโดนตัดสิทธิ์ นะครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์ที่หายไปก็คือจะไปเพิ่มให้คนอื่นเพราะว่าตอนนี้ที่เราทราบกันดีอยู่ว่าเราลิมิตไว้ที่สิบล้านคนใช่ไหมครับนะครับสิบล้านคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ลงทะเบียนแล้วไม่ได้ใช้ภายในสิบสี่วันนะครับจะโดนตัดสิทธิ์เพื่อที่จะไปเพิ่มสิทธิ์ให้คนอื่นที่ยังไม่สามารถลงทะเบียนได้ นะครับ เรียนเชิญสอบถามเพิ่มเติมเลยครับ
สิบหก ตุลาคมค่ะ
ครับในฝั่งร้านค้าเนี่ยเราก็ใช้นโยบายของทางภาครัฐนะครับเราจะมีเจ้าที่ของพนักงานธนาคารกรุงไทย ทุกสาขานะครับที่ออกไปพบ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าย่อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามคอนเซปต์ของที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดมาเป็นร้านอาหารร้านค้าทั่วไปอะครับ อันนี้เราจะเน้นที่ ร้านรายย่อยแล้วก็เป็นร้านธงฟ้าเดิมด้วยครับที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ด้วยครับ
อ๋อ อันนี้จะเป็นส่วนของร้านค้ารายย่อยอะนะคะ เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวภาษีที่เป็นหลักเลยอะนะคะ จะเป็นการใช้จ่ายร้านย่อยที่เป็นบุคคลธรรมดาอยู่อะค่ะ
ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าร้านที่อยู่ในโครงการช็อปใช้ หรือ ว่าเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยสามารถร่วมได้ตกลงร่วมได้ยังร่วมได้ไหมคะ
ร่วมได้ค่ะ แต่เราจะต้องมี consent คือการเข้าร่วมจะต้องกด consent ใหม่ เพราะว่าแอปพลิเคชันที่จะใช้ในถุงเงินมันจะเป็นโครงการคนละครึ่งค่ะ เวลาเราเข้าถุงเงินนะคะ มันจะแบ่งแยกโครงการกัน ร้านเดิมที่เคยเข้าร่วมเราเที่ยวด้วยกันอยู่แล้ว เขาสามารถเข้าแอปถุงเงิน แล้วก็จะมี pop up ขึ้นมาเป็นโครงการคนละครึ่ง คลิกเข้าไปตรงโครงการคนละครึ่งก็จะมีการยืนยันเข้าร่วมโครงการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่ว่าร้านที่เขาเคยอยู่ร่วมแบบชิมช็อปใช้หรือว่าเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยบางร้านเขาเป็นนิติบุคคลนะคะ
ใช่
ถูกค่ะ
ทีนี้ทางในฐานะที่เป็นผู้รับลงทะเบียนเนี่ยคือจะแบ่งแยกยังไงว่าเขาเข้าร่วมในโครงการใหม่ได้หรือไม่ได้
จะทางกรุงไทยระบบจะมีการสกรีนให้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าข้อมูลหลังบ้านเราจะมีรู้อยู่แล้วว่าร้านคือร้านประเภทไหนค่ะ ในเบื้องต้นในข้อมูลที่เราทำกันบ้านกับโครงการเดิมที่ทำมาแล้ว ปัจจุบันเนี่ยมีร้านที่เราสามารถเข้าร่วมโครงการได้เลย หนึ่งแสนยี่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าร้านค้าค่ะ ที่เคยเข้าร่วมโครงการที่มีถุงเงินอยู่แล้วนะคะ ถ้าเขาต่อยอดเข้าร่วมต่อเราก็จะมีร้านเหล่านี้ที่เข้าร่วมได้ค่ะ
แล้วทั้งระบบเลยสองโครงการที่ผ่านมานี่ทั้งระบบเลยเท่าไหร่คะของร้านที่เขาเคยร่วมมาแล้ว
ประมาณทั้งหมดนะคะ สองแสน กว่าล้านค่ะ แต่ที่เราคัดแล้วที่เกี่ยวข้องกันกับโครงการนี้ที่เป็นบุคคลธรรมดานะคะ ก็ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าล้านค้าค่ะ
ร้านร้านส้มตำเข้าร่วมได้ไหมคะเกิดหรือว่าร้านอาหารที่อยู่ในทำเนียบอะไรพวกเนี้ย
เข้าร่วมได้ค่ะ ร้านกาแฟที่เป็นบุคคลธรรมดา หรือว่าร้านส้มตำ ร้านก๋วยเตี๋ยว หน้ากระทรวงการคลังอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเขาประสงค์จะเข้าร่วมสามารถสมัครเข้าร่วมได้ โดยที่ธนาคารกรุงไทยเองก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ไป Verify แล้วก็แนะนำการใช้แอปถุงเงินให้ค่ะ
ครับขอให้เป็นผู้ประกอบการจริงๆให้มีร้านค้าจริงนะฮะก็เราไปไปไปสมัครให้เลยครับ
อันเก่ามีตั้งหนึ่งจุดสองแสนที่เป็นบุคคลธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยจะมีคนใหม่ที่เป็นรายย่อยจริงๆตามวัตถุประสงค์ได้เข้าไปไหมคะดูกลัวกันแล้วมันจะแน่นไปแล้วเนี่ยหนึ่งจุดสองแสนล้านแล้ว
ค่ะ เรายังเชื่อว่ายังมีกลุ่มย่อยในตลาดที่ยังไม่ได้เข้าร่วมอีกเยอะพอสมควรนะคะ ชุมชนตลาดร้านค้าเรายังมี aim target อีกไม่น้อยกว่าเกือบแสนล้านค้าค่ะ
พี่ได้ดูไหม
เราไม่มีปิดลงรับลงทะเบียนค่ะ เรายังรับลงทะเบียนตลอดโครงการสำหรับร้านค้าค่ะ
พวกแผงลอยได้ไหมครับพวกจตุจักร ตลาดนัดทั้งหลาย
ค่ะ อย่างที่เรียนว่าถ้าสมมติลงไปตรวจสอบมีร้านค้าอยู่ตั้งอยู่จริง และมีการประกอบดำเนินการธุรกิจจริงค่ะ ก็จะสามารถเข้าร่วมได้ค่ะ
อันนี้เฉพาะอาหารป่ะ
ไม่ค่ะ
เสื้อผ้าได้ไหม
อาหารสินค้าแต่ไม่รวมบริการค่ะ
แล้วอย่าง ออนไลน์ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
คือในฝั่งของธนาคารกรุงไทยนะครับแอปพลิเคชันที่เราทำให้เนี่ยในถุงเงินก็สามารถรองรับได้ไม่มี limit นะเพราะว่าเรา ทำให้โดยเฉพาะแล้วก็ทางฝั่ง เป๋าตังด้วยครับ สามารถรองรับได้ครับ
ทีนี้การเปิดให้ประชาชนที่อยากร่วมโครงการลงทะเบียนนะคะ ใช้วิธียังไงคะมาก่อนได้ก่อน เริ่มลงทะเบียนกี่โมง
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ประชาชนเราเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม เว็บไซต์จะเริ่มเปิดทุกวัน หกโมง หกโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่มค่ะ ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ First come first serve ใช่ค่ะ เราก็จนถึงครบ เอ่อ สิบ ล้านคนค่ะ แล้วก็อย่างที่ท่านโฆษกเรียนว่าหากยังไม่มีการใช้สิทธิ์นะคะ ภายใน สิบสี่ วัน สิทธิ์นั้นก็จะถูกตัดและลงมาเปิดทะเบียนให้ท่านใหม่ค่ะ
สิบหกตุลาหกโมงเช้าเข้าไปใช้ได้เลย เข้าไปสมัครได้เลยลงทะเบียน
เข้าไปลงทะเบียนถูกค่ะ ถูกค่ะ
แล้วก็ใช้เงินได้วันที่ยี่สิบสาม
ถูกค่ะ
ใช่ไหมคะแสดงว่าถ้าเต็มสิบล้านคนก็คือปิดเลย
ถูกค่ะ
สิบสี่วันนี้นับจากวันที่ยี่สิบสามหรือนับจากวันได้รับ เอส เอ็ม เอส
เอ่อ ถ้าสมมุติว่าลงทะเบียนวันที่ สิบหก ใช่ไหมคะ เราจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ แต่หากยังไม่ครบ สิบ ล้านคน แล้วลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบสาม เราก็จะนับตั้งแต่วันที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ค่ะ
เราคาดการณ์ไหมว่าเราประเมินไหมว่ามันจากจากรายการเอ้ยโครงการต่างๆของรัฐบาลเนี่ยที่มีการลงทะเบียนแบบนี้มันค่อนข้างเต็มเร็ว แต่ว่า เคสเนี้ยเราระบบเรารองรับได้ว่ามันจะเต็มภายในวันเดียวไหมหรือยังไง
ค่ะ ครั้งนี้ระบบครั้งนี้เราได้มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะนะคะ โดยที่ถ้าดูจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันตั้งแต่เปิดตัวเราจะไม่ระบบรองรับได้ ค่อนข้างดีพอสมควร เอส เอ็ม เอส เราตอบกลับได้ไม่เกินภายในหนึ่งวันนะคะ ซึ่งโครงการนี้เราก็เชื่อว่าจะระบบน่าจะรองรับได้อย่างไม่มีปัญหาค่ะ
หนึ่งวินาทีเนี่ยเข้าไปได้กี่ กี่อ่ากี่คน ข้อคีย์ข้อมูลเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะรับได้กี่คนที่ทำโครงการได้พร้อมเอ้ยทำรายการได้พร้อมๆกัน สงสัย
ผมเข้าใจว่าเขาคงไม่ได้นับเป็นว่าหนึ่งวินาทีได้กี่คนนะนะ
ไม่รู้ว่าวิธีมีวิธีการนับยังไง
อืม
มันจะมันจะ หนาแน่นกันไปไหม traffic ไหมอะไรเงี้ย
ค่อนข้างจะมั่นใจว่าครั้งนี้ไม่น่าที่จะมีประเด็นอะไรที่จะเข้าไปแล้วมีปัญหานะครับ
ระบบ
อืม
ครับระบบเป๋าตังเนี่ยเราลอง
ต้องถามว่าที่ผ่านมามันมีปัญหาในวันแรกถามเลย
ค่ะ
เราเรามีการปรับขยายแบรนด์
ขยายแบรนด์แล้ว
มันเยอะขึ้นเพราะว่าเรามีประสบการณ์ตั้งแต่ตอนโควิดค่ะก็เยอะขึ้น ซึ่งอันเนี้ยมั่นใจได้ว่าจะสามารถรองรับ traffic ได้หลักแสนคนในการ
ร้านค้านี่บริการไม่ได้ใช่ไหมได้แต่สินค้า
สินค้าบริ เอ่อ บริการไม่ได้ถูกค่ะ จะได้อาหารและสินค้าค่ะ
ร้านอาหารหรือผับได้
จริงๆเราอะต้องการประสงค์ถ้ากึ่งผับน่าจะเป็นนิติบุคคลซะส่วนใหญ่มากกว่าบุคคลธรรมดานะคะ เพราะเราเราดูที่บุคคลธรรมดาค่ะ จริงๆโครงการนี้เราต้องการวัตถุประสงค์ช่วยกลุ่มร้านค้าที่เป็นฐานรากหรือในชุมชนน่ะนะคะ ให้ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็เกิดการหมุนเวียนในเศรษฐกิจจากคนที่มีกำลังซื้อช่วยกันกับภาครัฐคนละครึ่งค่ะ
ทำไมเพิ่มตอนเพิ่มจากหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบอะคะมีบนฐานพิจารณายังไง
ค่ะเราต้องการให้ระบบการหมุนเวียนในเศรษฐกิจเร็วขึ้นนะนะคะ ถ้าใช้หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันก็เท่ากับสามร้อยบาทต่อวันนะคะ แต่วงเงินจำกัดเรายังอยู่ที่ สามพัน บาทต่อคนค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับคิดว่าครบถ้วนนะ
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่พูดถึงเลยบัตรสวัสดิการเงินเข้าวันไหนคะ
ครับ โอ้อ่าโอเคใช่ใช่ลืมไปเลย
ค่ะ ได้ค่ะในของเดือนตุลาคมนะคะจะไม่จะภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคมค่ะในเดือนถัดๆไปก็จะเท่ากับวงเงินของปกติที่เข้าอยู่แล้วคือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหรือหนึ่งธันวาคมค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่านที่เป็นร้านค้าก็เตรียมตัวเลยนะครับพรุ่งนี้ก็ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการกันแล้วนะครับสำหรับท่านที่เป็นประชาชนทั่วไปนะครับสิบล้านคนก็เตรียมตัวลงทะเบียนวันที่สิบหกตุลาคมนะครับงานนี้ต้องแย่งกันอีกแล้วนะครับหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับการแย่งกันแบบนี้ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ